และนี่คืออุปกรณ์ที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการอัดเพลงของคุณให้ดียิ่งขึ้น Black Lion Audio Auteur DT ครับ
สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งเจ้าเก่า
เจ้าประจำ
เจ้าประจำ
คุณล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เป็น outboard gear ประเภท pre ไมโครโฟน
ครับผม
ที่จะมาช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพในการอัดเพลงหรืออัดเสียงทำให้เสียงร้องดียิ่งขึ้นทำให้เสียงดนตรีดียิ่งขึ้นกับ
ครับ
pre ไมค์ตัวนี้ครับ
อ่าเรียกว่าตัวนี้ก็คือความสามารถมันก็คือใช้ในการ boost เสียงไมค์ก็ได้หรือว่าใช้เพื่อการผ่านเพื่อเอาโทนก็ได้เรียกว่าใช้ได้ทั้งทั้งสองแบบเลย
ใช่ แน่นอนครับ pre ไมค์ในตลาดบ้านเราก็มีหลากหลายแบรนด์มากมายแต่ส่วนใหญ่ก็จะราคาแบบหลัก
ใช่ครับ
สองหมื่นสามหมื่น
อ่า
สี่หมื่น ขึ้นเลยแต่ตัวนี้เป็น pre ไมค์เรียกได้ว่าราคาเริ่มต้นแล้วกัน
อ่า
ราคาเริ่มต้นแล้วประสิทธิภาพดีเยี่ยมมาก
ใช่เห็นตัวเล็กนี่แรงมากเลยนะ
ๆแรงมาก
boost gain ได้เยอะด้วย
ใช่
ทาง Black Lion เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นไมค์ pre ที่ใช้สำหรับทำโทนได้ดีเลยเพราะว่าเหมือนเขาใช้วงจรของภาคมิกเซอร์เอามาจาก
ครับ
control มายัดเข้าไปข้างในเราไม่ต้องจำเป็นต้อง
อ่า
boost gain ก็ได้เหมือนด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่า gain มันสามารถปรับเป็นศูนย์ได้คือแค่เสียงเป็น line in ผ่านเข้าไปแล้วก็ออกได้เลย
ออกได้เลย
ไม่ต้อง boost อะไรก็ได้
ก็ได้โทน character ของ
ได้โทน
pre ไมค์ตัวนี้แล้ว
ใช่
และตัวเล็กแบบนี้พกพาไปไหนก็สะดวก
ใช่ครับ
พูดถึง Black Lion เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้
เชื่อถือได้ครับ
เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ Outboard Gear เนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อระดับโลกอยู่แล้วหลายๆตัวก็จะโดดเด่นตัวนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นที่น่าใช้
ครับ อ่า
ของ Black Lion
เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
รุ่นเริ่มต้นรุ่นเริ่มต้นเดี๋ยวมาดูหน้าตาไหมว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอ่าวัสดุทำจากอะไรบ้าง
อ่าโอเค ได้ครับ อ่า ครับตัวถังก่อนเลยด้านบนก่อนเลย
ด้านบนทำจากอะไรครับ
อ่า อลูมิเนียม
อ่า
อืม
ข้างๆเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็น body แบบไม้
อันนี้เป็นเป็นไม้อะไรครับผม
น่าจะไม้สน
อ่าแต่เป็นไม้แท้นะไม่ไม่ได้ไม้อัดนะเนี่ยไม้แท้เลยอ่าไม้แท้
ไม่ใช่ไม้แท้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 
ไม้แท้แล้วก็ขัดเงา
แต่ลวดลายสวยข้างๆเป็นไม้ทำเพื่อแบบให้ดีไซน์คล้ายๆแบบคอนโซล
อ่าคอนโซลยุคเก่าครับ
ยุควินเทจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูดีมากแล้วก็น้ำหนักเบามันพกพาได้จริง
ดูดีนะ นะ ใส่กระเป๋าก็ได้
อ่าใส่กระเป๋าได้
ถ้ากระเป๋ากางเกงผมใหญ่นี่คือใส่ได้เลย
ได้กระเป๋าสะพายเล็กๆกระเป๋าเป้อะไรได้หมดเลยเนี่ย interface ตัวหนึ่งแล็ปท็อปได้แล้วไปไหนก็ได้จะไปนอนบ้านไหนก็ได้แล้ว
อ่า ได้เลย อ่า อ่า อ่าอยากทำเพลงแบบว่าเคลื่อนที่เร็ว
อ่าโอเค อ่าใช่
อ่า มาดูที่ด้านแผงหน้าปัดหน้าปัดมี volume volume นี่ให้
อันนี้ gain ด้วย volume
เอา gain gain volume gain
อ่า gain gain ก็คือ
อ่า
สัญญาณเข้ามาใช้ gain ในการ boost สัญญาณขาเข้าก่อนสังเกตได้ว่าเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้
ครับ
ปกติไมค์ pre ใช่ไหมไมค์ pre ที่มันเป็น select เป็นแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
อ่า
มันจะ boost มา สิบ ดี บี หรือว่า ยี่สิบ ดี บี ก่อนเลยแก๊กแรก
คือเขาจะมีค่า fix มาให้
อ่าก็คือเสียบเข้าไปก็คือ boost gain แล้ว
อ่า
มาตั้งแต่ ยี่สิบ ไป สามสิบ สี่สิบจนถึง
ครับ
หกสิบสำหรับตัวนี้ก็คือมันเริ่มที่ศูนย์
เริ่มที่ศูนย์เลย
อ่าเนี่ยมันมันจะเริ่มที่ศูนย์ไปจนถึง หกสิบ ก็คือเราสามารถจะให้เสียงมันผ่านเฉยๆเราไม่อยากจะ
อ่า
boost มันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ใช้ได้เหมือนกัน
อ่าได้เหมือนกัน แล้วก็ผ่าน gain เข้ามาใช่ไหมแล้วก็
อ่า
phantom ก่อนเลยคือ pre ไมค์ทุกตัวจะต้องมีตัวนี้
เผื่อไมค์ที่ต้องจ่าย
อ่า
phantom อย่างไฟไมค์คอนเดนเซอร์ส่วนใหญ่
ใช่ครับ อ่า
รุ่นทั่วๆไป
ครับผม
ก็มีให้
ถัดมาก็จะเป็นกราฟ phase กราฟ phase ในกรณีที่
กาเฟก็เอาไว้เช็คเช็ค phase
เราเช็ค phase ได้ครับปุ่มถัดมาก็จะเป็น pad อันนี้
ตัวนี้สำคัญนะ
pad สำคัญมากครับ เพราะว่าไมค์ pre ตัวเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับอัดเครื่องดนตรีด้วยเสียงร้องด้วยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในปุ่ม
อ่า
pad จำเป็นมากเผื่อเราเอาไปอัดเครื่องดนตรีมันเสียงดังอะไรเงี้ย
อ่า บางไมค์ที่ gain แบบแรงมากๆเลยเราอยาก
อ่าครับ
pad แล้วได้แบบอยากเอา character ของตัว pre เพิ่มขึ้นอีก เราก็สามารถ pad แล้วก็ boost gain ขึ้นไปอีกได้
อืม
เพื่อจะเอาแบบ
อืม
character ของ Transformer
ครับผม อีกฟังก์ชันหนึ่งที่โดดเด่นก็คือ Hi-Z ดี ไอ
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะมีสวิตช์
ตัวนี้อัดกีตาร์ได้ด้วย
อัดได้ครับกีตาร์เบสหรือว่า
อัดได้ด้วย
instrument ที่เป็นแจ็คอัด balance นะครับ ได้หมดเลยคือกดสวิตช์นี้แล้วก็ใช้ที่ด้านหน้าได้เลย
อ่า อ่า
แล้วก็มี วี ยู meter
อ่าปกติ
อ่ะ
pre ไมค์รุ่นเล็กๆทั่วไปจะไม่ค่อยมี
อ่า
วียู
อ่าคือ
บอก
pre ไมค์ราคาประมาณนี้คือหายากนะที่มันจะมี
หายากหายากแล้วดูสวยนะ
วี ยู meter
ดูวินเทจ
ดูดูเท่เลยครับ ดูเท่ ขนาดมันก็เท่ากับเหมือนเหมือนเป็น ดี ไอ box ก้อนหนึ่งอ่ะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ขนาดเนี่ยเข้าเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย
ไปอยู่บนบอร์ด
แต่ไปอยู่บนบอร์ดได้ไปอยู่บน
ก็ได้
ได้หมด
ผมเคยเอาไปใส่ rack แล้วก็ไปเล่น
อ่าได้อยู่ไหม
ก็ก็ ใช้งานง่ายเลย
อ่า เอามาคืนยังที่เอาไป
เอามาคืนแล้วเอามาคืนแล้ว
โอเค
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละใช่มาดูด้านหลังไหม
อ๋อตัวนี้ครับ มาดูด้านหลังกันเลย
ด้านหลัง ด้านหลัง
โอเค เรามาดูที่ด้านหลัง
ครับผม ไม่ ไม่ใช่หลังนู้น หลัง หลังตัว pre ไมค์
โอเค
เออ คุณนี่ เน้นไฮอย่างเดียว
อ่ะด้านหลังมีอะไรบ้างครับ
อ่ะ มีช่อง Input
อ่า input
แบบ Mic In เอ็ก แอลอาร์
อ่า mic in พรีเมียมมากๆ ทั้งพอร์ต input แล้วก็ output ก็ดูนะเห็นไหม
อ่าแต่ Output จะเป็น ที อาร์ เอส Balance
ใช่ครับทำมาเป็น ที อาร์ เอส ตัวนี้จะเป็นอ่า output แบบ line line เอาออกไป
อ่า
อ่า แล้วก็มีอะไรครับ มี power เอ ซี in
อันนี้ก็เรื่องน้อยอะแหละ
อ่า
ลดน้อย
มันเป็นไฟกระแส เอ ซี ก็คือตัวอะแดปเตอร์จะทำหน้าที่แค่ลดกระแสลดแรงดันลงมาภาค
อ่า
supply อยู่ข้างในนี้อ่าก็คือเป็นกระแส
อ๋อ
เอ ซี ก็มาแล้วก็มาแปลงเป็น ดี ซี ข้างใน
อ่า
เพื่อไปใช้งานก็คือตัว เอ ซี transformer เนี่ยมันทำงานด้วย
ครับ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็มันจะมีพวกคลื่นความถี่ที่มันคอยกวนอ่ะเยอะ
อ่า อ่า
เยอะเขาก็เลยตัดเอาภาค เอ ซี ออกไป จริงๆจะยัดเข้ามาในนี้ก็ได้ แต่ว่าออกไปมันจะทำให้สัญญาณสะอาดมากกว่าครับ
อ่า และที่สำคัญครับ ข้างในเนี่ย เขาใช้พวก resistor ทรานซิสเตอร์จาก
ครับ
Vishay กับ Figma ด้วย
ครับไหนไหนอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในต้องแกะดู
ผมผมแกะได้ไหมครับ
แกะได้ แกะได้
อ่าแกะได้เดี๋ยวผมไปเอาไขควงมาแกะเลย
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในกันดีกว่า
อ่ะ ดูด้านใน
ว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมันพรีเมียมขนาดไหนดูตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย
นะ
part ด้านในนี่ของมันแพงนั้นเลยนะ
ของไม่แพง ของไม่แพง
อ่า เดี๋ยวมาดูกัน
ไปดูนะครับ
ภาควงจรด้านใน
ครับ
ไฟเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอ ไอ ซี นี้ก่อนก็เป็นภาค supply นะครับ แล้วก็เราจะเห็น Input ตรงนี้มี Transformer หนึ่งก้อน หลายคนอาจจะสงสัยอีกว่าทำไม เอ๊ะทำไมมีก้อนเดียววะปกติมันต้องมี สอง ก้อน in out ใช่ไหม pre ไมค์ตัวนี้ออกแบบมาให้สัญญาณเข้า แล้วก็เราสามารถจะปรับ gain เป็นศูนย์ได้คือไม่ boost และสัญญาณก็จะผ่าน Transformer ออกไปแล้วก็ output ออกไปเลย เพราะนั้นมันจะไม่มีการขยายที่
ครับ
output อีกรอบ เพราะนั้นสัญญาณจะเข้าแค่ Transformer อันเดียว สัญญาณที่ป้อนเข้ามา ศูนย์ ดี บี มันก็จะต้องออกที่ ศูนย์ ดี บี หรือใกล้เคียงด้วย อันนี้เราก็จะเห็นว่าตัว capacitor ก็จะพรีเมียมดู port port นี่คือแน่นหนามาก และนี่ก็คือแบบคุ้มจริงๆ
ค่อนข้างดีนะ
ผมอยากรู้สเปคคร่าวๆได้ไหม
สเปคคร่าวๆ
อ่า เท่าไหร่มีมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ ก็เป็น pre ไมค์ที่หนึ่ง in หนึ่ง out
gain ที่เท่าไหร่ครับศูนย์ถึง
ศูนย์ถึงหกสิบดี
อ่าศูนย์ถึงสิบเป็น
บี อัตราขยายค่อนข้างสูงแหละ
อ่า เรียกว่าเป็นมาตรฐานทั่วไป
ใช่
ที่ที่จะมีอัตราขยายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ โดยปกติแล้วก็ปรับกันที่ประมาณนี้
หลักๆตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบาย
อ่าใช้กับไมโครโฟนก็ได้ใช้กับ instrument ก็ได้มี
ใช่
วี ยู meter ให้ดูสัญญาณเป็นแบบอ่า analog วี ยู meter ดี บี ยู
ใช่
อ่า
เดี๋ยวให้คุณล็อบบี้
เราจะประกอบคืนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไป test เสียงกัน
ใช่
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร อยู่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ยังคิดถึงเรื่องราวของเรา อยู่ในห้องที่ไม่มีเธอ หมอนของเธอยังอยู่ แจกันดอกไม้รูปคู่ยังเหมือนเดิม อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร อยู่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ยังคิดถึงเรื่องราวของเรา อยู่ในห้องที่ไม่มีเธอ หมอนของเธอยังอยู่ แจกันดอกไม้รูปคู่ยังเหมือนเดิม
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณกอสซี่ครับ หลังจากที่ได้ฟังเสียงของตัว Auto ดี ที ไปแล้ว
ผมว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความหนาได้หนาเลย
ครับ
หนาย่าน low นี่ดีอิ่มเลย
อ่า
แล้วก็ย่าน high นี่ค่อนข้างสวย ในขณะเดียวกันมันเพิ่มความแรงของ gain ได้เยอะ มันก็เลย
อืมที่มันมีความ saturate หน่อยๆก็คือมีความเป็น
saturate ใช่
analog tone นั่นแหละ
แต่โทนก็จะไม่เหมือน pre ไมค์รุ่นอื่น
ครับก็มี character เฉพาะ
ใช่
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็น Pre ไมค์ที่ Black Lion เนี่ยผลิตมาได้ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ดีมากครับ
คือเขาไม่ได้โคลนตัวไหน เขาคิดเองเขาอยากได้โทนแบบนี้ของเขาก็ทำมาแบบนี้เลย
ไม่ได้คนตัวไหน ใช่ครับ ใช่ และที่สำคัญตัวเล็กด้วย
ครับ
สะดวกสบายกับการเคลื่อนย้าย แล้วก็
อ่า
สะดวกสบายกับการนำไปอัดเสียงที่สถานที่ต่างๆ
อืม เรียกได้ว่าตัวเล็กสเปคป๋า
สเปคป่าสเปคป่า
อ่า
แล้วก็หรือจะใช้แบบไลฟ์เล่นสดบนเวทีก็ได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะทำให้เสียงร้องหรือเสียงเครื่องดนตรีของคุณบนเวทีในการแสดงสดเนี่ยดียิ่งขึ้น
หนีจากความเป็นดิจิตอลได้เยอะพอสมควรเลยครับ
ได้เยอะได้เยอะเยอะมีตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเวลาเราไปเล่นที่ไหนเนี่ยเสียงเราก็จะ character นี้หมดเลยตัวนี้
ดีคุ้ม
คุ้มคุ้ม
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
Black Lion Auteur DT นะครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
โอ้โหถูกมากเลยนะ
เป็น pre ไมค์ราคาเริ่มต้นที่ควรมีตัวแรกเลยเผลอๆบางคนจบที่ตัวนี้ด้วย
ครับ อืม
นะครับ แอบกระซิบว่าแบบศิลปินหลายๆคนก็ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ครับ
สามารถมาลองได้
ลองได้ลองได้ลองได้
อ่าเข้ามาลองได้
เข้ามาทดลองได้ที่ Kimleng Audio บางนาโชว์รูมของเรานะครับ แล้วก็ใครอยากสอบถามสเปคหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับคุณล็อบบี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรเจ๋งๆเด็ดๆนั้นติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ